เขียวมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ VogVlog ครับ ก็อย่างที่หลายท่านที่ตามโซเชียลเราใน Instagram หรือ IG ก็จะรู้ว่าเราไปภูเก็ตกันมานะฮะ ซึ่งเราก็จะนำภาพบางส่วนจากการไปเที่ยวนั้นมา ให้ทุกคนได้ดูกัน สาเหตุแรกที่เราไปภูเก็ตกันนั้นเพราะว่าตอนต้นเนี่ยเราคุยกันอยู่ 2 บ้าน คือบ้านชาคริตกับบ้านเรา คิดว่าเราควรต้องไปออกไปเที่ยวซะบ้างนะ ช่วงนี้สถานการณ์มันตึงเครียดนะ ที่สำคัญคือรู้สึกว่าเราก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วแหละ ยังไงซะเราก็ต้องระวัง เราก็ต้องอยู่กับโควิดไปอีกนาน ถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการป้องกันตัว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบปกติ เพื่อไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจอื่นได้ด้วยนะฮะ เราก็เลยเลือกจังหวัดที่จะไป พอดีว่าแม่แอนเนี่ยรู้จักกับเพื่อนซึ่งอยู่ที่ภูเก็ตพอดี แล้วเขาก็ทำเป็นบริษัททัวร์พอดี นั่นก็คือบริษัท
นะ Love อันดามันค่ะ
Love Andaman แล้วก็โทรไปหาพี่สตางค์กดว่าพี่สตางค์บอกว่าโอเคเลย
อันดามัน
คืออยากให้มามาก เพราะว่าตอนนี้ภูเก็ตอ่ะค่อนข้างจะเงียบเหงา แล้วก็ต้องการที่จะแบบอยากให้ทุกคนอ่ะได้กลับมาเที่ยวกันอีกครั้ง
อืม
การที่เราไปก็หนึ่งก็คือเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วย 2 ก็ทำให้เห็นด้วยว่าที่ภูเก็ตนะเนี่ยเขาก็มีมาตรการดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับโรคป้องกันโรคให้กับเราอยู่แล้วนะฮะทุกที่ที่เราไปต้องตรวจวัดอุณหภูมิอยู่แล้วนะฮะถ้าเราไปได้แล้วเราปลอดภัยคือเราต้องปลอดภัยจริงเพราะเราต้องพาเด็กเล็ก
อืม
ๆ ไปด้วยพาลิงไป2ตัวนะฮะคือลิงโพกับลิงราม นะครับถ้าเกิดว่าลิงโพกับลิงรามไปได้แล้วก็มั่นใจด้วยการที่เราบอกว่ากล้าที่เอาลูกไปก็แสดงว่าเราก็มั่นใจว่ามันก็ปลอดภัยประมาณหนึ่งฉะนั้นเราก็เลยจัดไปเดินทางไปภูเก็ตนะฮะ
ท่านผู้โดยสารคะ ขณะนี้เรากำลังจะนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยาน
ใช้เวลาทั้งหมด 3 คืน 4 วันที่นั่น ซึ่งเป็นการใช้เวลาที่เรียกว่าเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่ามาก
ใช่
นะฮะไปพักกันที่กะตะธานี ซึ่งเป็นโรงแรมที่โอ้ สุดยอดสวยงาม
สวยนอกจากทะเลจะสวยแล้วเพราะมันเป็นช่วง high season ในช่วงนี้ของภูเก็ตแต่เป็นช่วง high season ที่คนน้อยมากซึ่งก็คือเหมาะกับการไปเที่ยว
ใช่ แล้วก็บอกเลยว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่พระอาทิตย์ตกสวยมาก
ใช่เห็นพระอาทิตย์ตกดิน
เราไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
สวยมาก
อันนี้เป็นวิวสำหรับชมพระอาทิตย์ตกดินใครที่สนใจจะไปชมวิวนี้กะตะธานีนะฮะที่พักหรูหรามากนะครับโดยเฉพาะการไปเป็นครอบครัวเนี่ยโอ้เป็นสัดเป็นส่วนดูดีไฮโซโบใหญ่นะครับ
รามดำเนินรายการหน่อยครับ
โอ้ยมีบอร์ด
อุ้ย มาถึงแล้ว สวัสดีครับน้องราม รามครับ ทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ กำลังจะเดินไปที่ห้องครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรถเขาก็มีรถให้แต่ว่ารถมันก็คือเอาไว้ให้ขนกระเป๋าไปเถอะแล้วก็เดินไปดีกว่า
ชิวๆแล้วเราไม่เป็นแก๊ง
ชิวๆไปด้วย เดี๋ยวคืนนี้ของเราคือปีกนู้นเลย
นี่คือห้องพักเราอยู่โซนนี้
ใช่
แต่เขาบอกว่าเรากินข้าวตรงนี้ใช่ไหม
กินข้าวตรงนี้ แล้วก็ beach bar อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราก็คงไปที่ beach bar กันเล่นน้ำพาเด็กๆโยนลงสระไป พ่อแม่ก็จะแบบ
ชิว
ชิลอะไรก็ชิลไปอะไรอย่างนี้นะฮะบรรยากาศดีนะ
โอเคไหนมาดูห้องกันสิ ว้าว โอ้ยก็มีอ่าง มี shower แยกออกมา นี่ อ๋อ นี่มีเตียงแยกหนึ่งอัน sofa bed เตียงใหญ่ ลูกลูกลูกใจเย็นนะลูก ไหนน้องรามแนะนำซิตรงนี้คือที่ไหนครับ ตรงนี้เป็น พัทยาเย็น ตลกไปว่าลูกภูเก็ตนะครับภูเก็ตไหม ภูเก็ตนะครับ พร้อมไปเล่นทะเลยังครับ พร้อมใช่ไหมครับ ได้เลย แล้วมันเหมาะกับเด็กเล็กไง เพราะเรามีเด็กเล็กไปเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาก็จะมี
คือเราก็ enjoy กับวิวกับอะไรก็ว่าไปแต่ลูกเราเนี่ยจะชอบมาก เพราะว่าโรงแรมเขามี kids club ก็คือจะมีสวนสนุกแบบสวนน้ำเล็ก ๆ ของเด็กแล้วก็มีบ้านบอล
ของเด็ก
มีที่ให้เด็กได้เล่นเพลินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กก็ได้ใช้เวลา ผู้ใหญ่ก็ได้ใช้เวลาน้องพอโซโซ่ ฮึบฮึบโว้ น้องรามไปแล้ว
โอเค you go
ว้าว หนึ่งสองสามไปเลย ว้าว พร้อมนะ พร้อมนะหนึ่งสองสามว้าวว้าวว้าว ว้าว อาหารอร่อยมาก
นะฮะมื้อแรกที่เราไปกินข้าวที่หาดราไวย์
หาดราไวย์
ซึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นในคลิปแหละคุณชาคริตก็สรรจะกินอะนะคะ
ที่สำคัญที่เก๋กว่านั้นเราไปกับเชฟกิ๊กนะฮะซึ่งเป็นโอ้โหสุดยอดเชฟกิ๊กนี่เลือกวัตถุดิบเองกับมือ
เชฟกิ๊กแห่งเลิศทิพย์นะคะ แต่เขาเลือกทุกอย่างอร่อยมากเนาะ
เลือกทุกอย่างมาสดๆ และที่สำคัญแล้วเชฟกิ๊กก็แนะนำเมนูด้วยว่าถ้าเลือกอันนี้จะต้องกินกับเมนูนี้แล้วก็ได้กินซาชิมิ
อะไรเด็ดนะอะไรอะไรอะไรนะ
ซาชิมิหอยหอยมะระอร่อยมาก
หอยมะระหอยมะระ
อาหารทะเลก็ถูกมากกุ้ง lobster 3 ตัว 1,500 บาท ใครจะเชื่อ
ก็คือสำหรับใครที่ไม่เคยไปอาหารที่หาดราไวย์ก็คือเขาจะเป็นอยู่ติดหาดเนาะเป็นร้านขายซีฟู้ดสดๆคือเรียงเป็นแถว
เขาจะมี วัตถุดิบสดๆ เราก็ไปซื้อวัตถุดิบเหล่านั้นมา
ใช่
แล้วมาที่ร้านร้านก็จะคิดค่าปรุงประมาณจานละ150 บาท
ใช่ซึ่งถือว่ามันก็โอเคนะแล้วสดมากแล้วคือเดินจากร้านมาข้ามมาฝั่งตรงข้ามก็คือเจอร้านกินข้าวเลย
อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค ก็อยากกินอะไรก็ซื้อเลยซื้อปั๊บแล้วก็เอามาให้ที่ร้านเขาทำเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรให้เสร็จก็โอ้โห
ใช่ ใช่ แซ่บมาก
สนุก อร่อยมากนะฮะ
ฟินกันไปกับมื้อแรกนะคะ
ใช่มื้อแรกนั้นก็เป็นมื้อที่ประทับใจมากเหมือนกันคาราวานชาคริตเขาก็พาเรามาหาดกะตะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่หาดราไวย์
ลาไว้
เมื่อกี้ช็อตอยู่แป๊บนึง
กะตะ
เดี๋ยวไม่ใช่กะตะเป็นที่พัก
เราพักกะตะ
เราพักกะตะ
นี่ราไว
ไปที่หาดราไวย์ที่คือหลายๆคนก็รู้จักกันดีว่าเป็นที่ที่เขาขายอาหารทะเลสดที่จะเรียงเป็นแผงมากมาย
ใช่ โทรมา
เรามีเชฟมาซึ่งเชฟก็เลือกให้เราว่าเราควรจะกินอะไรบ้างแล้วเราก็
แล้วเชฟก็จะเลือกอาหารให้เราเลยเราก็แค่นั่งรอเฉยกินนี่คือทริปในฝันเลยไม่ต้องไปเลือกเองแคลง
นั่งรอ หอยแครงหรือหอยคาง
หอยแครงถ้าหอยคลางจะมีขนเขาบอก ถ้าหอยคลางมันจะมีขนใช่ตรงเปลือกแต่ถ้าเกิดว่าหอยแครงมันจะไม่มีขนแล้วมันเป็นหอยแครงไซส์ใหญ่
นี่คือพูดจริงเหรอ อ๋อ
กุ้งย่างกุ้งย่างตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
สิ่งนี้คือ อะไรนะหอยมะระซาชิมิใช่ไหมอ๋อเขาเสิร์ฟกับวาซาบิกับโชยุ งั้นว่าเรื่องของกินเลยไหมที่เราไปที่ภูเก็ตอีกมื้อหนึ่ง
นะฮะ แล้วก็อีกร้านนึงคือหมูหมอหมูดง
หมอมูดงแน่นอนอันนี้ popular มากเพราะว่าหลาย
สุดยอดเป็นร้านที่ พ่อกับแม่เนี่ยไปกินตอนจีบกันใหม่ๆเราจีบกันแล้วเราก็หนีไปเที่ยวภูเก็ตกันทั้งสองคนเป็นหนีไปลับๆไปแอบคบหากันอยู่ลับๆที่ภูเก็ตแล้วก็
7-8 ปีที่แล้วนะ ใช่ ก็เลยได้ไปกินอร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมนะเรียกว่ายังอร่อยเหมือนเดิม
ไปกินร้านนี้ ยังอร่อยเหมือนเดิมพอกลับไปเขาก็จำได้กลับมาอีกแล้วครับคุณพ่อบอกใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีลูกเลยฮะกลับมาอีกครั้งเรามีลูกแล้วอาหารก็อร่อยมากสิ่งที่ต้องกินก็คือปลาทูยัดไส้ปลาทูที่ข้างในมันเป็นพริกแกงเหมือนแบบห่อหมกย่าง
ใช่ เหมือนทอดมันนะเหมือนห่อหมกหรือทอดมันย่างข้างใน
ห่อหมกย่างซึ่งข้างหน้าเป็นปลาทูแล้วมันก็ทอดมากรอบมากกินได้ทั้ง่ตัวเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ใช
เป็นที่โอ้โหลูกเราพลังพังอะไรสักอย่าง
เสียงอะไรอ่ะ
ที่สำคัญคือยำสาหร่ายทะเลนี่เป็นที่แรกๆเจ้าแรกๆเลยที่ทำ
สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ
สายพวงองุ่นนะฮะซึ่งหลังๆเนี่ยอาจจะมีการทำกันเยอะบ้างแล้วแต่ว่ากินนี่นั่นคือสดๆจากทะเลขึ้นมาฉะนั้นรสชาติมันเข้มข้นมากก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงโอ้ยอร่อยหลายอย่างไปลองกินดูนะฮะ
ใช่
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอะไรฮะ
หมอมูดง
หมอบุดง
ที่เราเคยมาตั้งแต่7 ปีที่แล้ว
เป็นร้านที่พ่อกับแม่นี่มาตอนจีบๆกันช่วงนั้นเพิ่งเป็นแฟนกันนี่ สดๆใหม่ๆแม่ยังอยู่ที่ซิดนีย์อยู่เลย
ที่เก็บแล้วแอบนัดมาเจอกัน
เป็นร้านที่เราแอบนัดพบกันหนีมาเจอกัน แม่บินมาจากออสเตรเลียแล้วพ่อก็บินมาจากกรุงเทพเพื่อมาเจอกันที่ร้านนี้
รับมานั่งกินข้าวเร็ว
<laughs> ไม่ใช่มาเจอกันที่ภูเก็ตแล้วก็มากินร้านนี้
อาหารคือดีงามมากอร่อยมากแล้ว
ตอนนั้นไม่รู้หรอกอาหารอร่อยไม่อร่อยกำลังเมาความรักอยู่เฮ้ย
กินอากาศก็อร่อย
กินอากาศก็อร่อยช่วงนั้น อะไรก็ดีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า <laughs> มันยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> หรือว่าช่วงนั้นกู in love มันเลยอร่อยนี่
หิวแล้ว
นะฮะ นี่แวบ
ครั้งแรกที่กินอันเนี้ยก็คือร้านนี้
ใช่
หลังจากนั้นคือกลับไปกรุงเทพแบบมีขายเต็มเลย
สไลด์หางกระรอก ใช่แต่ว่าตอนนั้นที่นี่คือแบบที่แรกๆเลย
อร่อยมาก สาหร่ายพวงองุ่น
อร่อยสาหร่ายอร่อย
เหมือนเขาเป็นร้านแรกๆที่ทำอีกร้านหนึ่งที่เราไปที่ภูเก็ตอันนี้เหนือความคาดหมายเพราะว่าไม่ได้
จ้ะ
plan ไว้ล่วงหน้าก็คือร้านตะเกียบทองเป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงในภูเก็ตที่
ตะเกียบทอง
ดีมากนะต้องไปเลยนะอันเนี้ย
คือ ณ ตอนต้นเราไม่คิดว่าจะไปกินแต่ว่าเขารู้จักกับอาจารย์หนุ่ยซึ่งเป็นเพื่อนในทริปของเราแล้วก็บอกว่าไปทานที่นี่กันหน่อยอะไรเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาจะต้อนรับเราเองตอนแรกก็อ๋อโอเคไปไปไปร้านเพื่อนปรากฏว่าพอกินโอ้โหอร่อยมากนะฮะอาหารจีนนี่คือจีนแท้ๆเลยจีนแบบว่ากรุงเทพเองบางทีบางร้านยังอายเลยนะฮะก็เป็นจีนแบบจีนอะไรนะจีน
ผู้ร่วมทริปเราใช่ ใช่ จริงอันนี้ แนะนำ จีนฮ่องกงไงเขาบอกเป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะ
นั่นแหละคือแต่ละเมนูอร่อยมากอร่อยมากนะฮะฉะนั้นใครไปภูเก็ตก็แวะไปได้ตะเกียบทองโอ้ยสุดๆทุกเมนูเลยทีเดียวนะฮะส่วนการท่องเที่ยวของเราแน่นอนเลิฟอันดามันดูแลดีมา
ใช่ ก็คือเราได้ไปออกเรือไปเกาะไปดำน้ำเราไปพีพีนะคะโอ้โห
ก ออกเรือนี่ก็คือเราเนี่ยทริปในการที่จะพาลูกไปได้เนี่ยสำคัญเลยคือคุณต้องมีพี่เลี้ยงเด็กนะฮะ
พ่อคะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ครับ วันนี้เราจะไปทริปดำน้ำนะฮะขึ้นเรือแล้วเราก็
ซึ่งแม่ตื่นเต้นมากเพราะว่าจะไม่ได้เอาลูกไป <laughs> จะทิ้งลูกไว้ที่นี่แต่ว่า
ใช่เราก็จะฝากลูก ทริปนี้เป็นทริปที่เราแบบเตรียมพร้อมมากในการที่จะฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยง
นี่ สนุกสนานเฮฮา ฮัลโหล จำแม่ได้ไหม จำแม่ได้ไหม <laughs> Are you having fun? Are you having fun? What are you doing? ทำอะไรครับ ยืมของใครมา ยืมของใครมา
ของพี่จันเจ้าครับ
ของพี่จันเจ้า น้องโพเล่นอะไร ขุดอะไรกันครับ
ให้อามิดูสิ ใช่
โอ้ สร้างบ้าน โอ้ คนนี้สร้างบ้าน อนาคตวิศวกรน่ะเนอะ
ทางบ้านใหญ่ไหม
เนอะ บ้านใหญ่ไหมครับ
ไม่พ่อขอกินได้ไหม
เท่จังเลย
เพราะว่าทริปดำน้ำบางทีมันไม่ไหวเนอะเราไม่กะเอาลูกไป
มันน่ากลัวเพราะว่าเด็กอยู่ในเรือแล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดตกเรือไปหรือว่าเขาจะเมาเรือไหมมันจะยุ่งยากฉะนั้นช่วงที่พ่อแม่ไปเที่ยวดำน้ำกันลูกๆก็จะอยู่กับคิดคลับซึ่งจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลนะฮะเราก็สบายใจได้ฉะนั้นพ่อแม่ก็ไปดำน้ำกันซึ่งไปดำน้ำเนี่ยเราไปที่เกาะพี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 มันมีสองฟากใช่ไหมฟากนึงที่เป็นฟากที่มีคนอยู่กับฟากนี้เป็นฟากอุทยานแห่งชาติ
อืม อืม อ่าฮะ ใช่เราไปทั้งสองฟากเลยนะ
สวยมาก
stop แรกที่เราไปคือปีเลลากูน
ใช่
ที่น้ำเป็นสีเขียวๆเดี๋ยวต้องแปะรูปให้ดูสวยมาก
สวยมากสวยมาก ไม่มีเรือมาเลยไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นๆ
ภาพนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริง
เขาบอกว่าแบบในชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งคุณควรจะได้เจออะไรอย่างนี้สักครั้งซึ่ง
ๆใช่
เราเชื่อว่าไม่จริงหรอกบางคนทั้งชีวิตก็อาจจะไม่ได้เจอวิวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงโอกาสทองมากที่เราจะได้ไปเที่ยวภูเก็ตในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีคนมารบกวนธรรมชาติกลับมาสวย
อืม อืม สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งปลาเต็มไปหมดแล้วก็น้ำใสมากนะฮะไปโดดน้ำเล่นกันสนุกสนานเลย
เขียวมาก
น้ำเขียวมากเลยอ่ะ
ดูดิ น้ำใสมาก
อะไรล่ะ แล้วก็แวะไปกินข้าวที่เกาะพีพีซึ่งตอนนี้กลายเป็นเกาะที่ผู้คนน้อยมากนะครับ
คือแต่ก่อนเกาะนี้เหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็น walking street เลยค่ะ คือมัน
ใช่คนอยู่เยอะแยะไปหมด
มีทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวแบบจะสรรหาเนอะมีแบบ
ใช่
สิ่งอำนวยความสะดวก มีร้าน มี
แต่ตอนนี้เนื่องจากพิษเศรษฐกิจก็ทุกคนก็ย้ายออกจากเกาะไปเยอะมาก
อะไรก็ว่าไป ก็เงียบ มินก็ถ่ายให้ดูอยู่นะเดี๋ยวให้ดู
ที่สำคัญกลายเป็นว่าเกาะนี้กลายเป็นเกาะแมวของไทยเลยเขาบอกว่าแมวน่าสงสารมากนะครับเพราะว่าตอนทุกคนอยู่ในเกาะเขาก็เลี้ยงแมวกันไปในบ้านปรากฏว่าพอถึงเวลาที่เขาต้องย้ายออกจากเกาะพีพีเพราะว่าเขาทำมาหากินไม่ได้แล้วปรากฏว่าแมวน้องแมวต่างๆเนี่ยถูกปล่อยทิ้งไว้ในเกาะ
ใช่ อืม
ให้กลายเป็นแมวจรนะฮะ
ค่ะ
และสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเกาะนั้นก็มีแมวจรไปหมดฉะนั้นใครที่อยากไปทำบุญกับหมาแมวขึ้นเรือ
ถ้าใครไปเที่ยวพีพีก็พกอาหารแมวไปด้วยค่ะ
ไหวตัวทันพกอาหารแมวไปด้วยก็น่าจะเป็นการทำบุญกับน้องหมาน้องแมวที่เกาะพีพีไปได้อย่างดีนะฮะก็ฝากไปด้วยนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปอ่าวไผ่นะเป็นจุดดำน้ำ snorkel
ใช่ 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 สวยเหมือนกันปะการังสวยมากปลาเยอะมาก
เยอะมาก ที่เห็นอยู่นี่คืออ่าวไผ่นะฮะอ่าวไผ่ เป็นจุดที่แวะชมเกาะได้แต่ว่าเราจะไปดำน้ำดูปะการังกันแต่อยากให้ดูความใสของน้ำนะฮะ ความใสของน้ำตอนนี้คือ น้ำใสมาก รู้สึกว่าวันสุดท้ายเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโรงแรมเลยวันต่อมา แล้วก็ตอน่กลางคืนทางโรงแรมเขาก็มี
ใช เออที่ถ่ายให้ดูอ่ะเขาจัดอารมณ์เหมือนงานแต่งงานเลยเนอะเป็นโต๊ะกลมๆสี่ห้าโต๊ะแล้วก็ผูกผ้า
บาร์บีคิวให้เราด้วย เหมือนมีใครแต่งงานสักคนน่ะ ริมทะเล
ริมทะเลซุ้ม
บรรยากาศมันให้เราก็เลย
ซุ้มแบบเป็นแคมป์น่ารักน่ารัก
จับน้องสองคนในกลุ่มซึ่งโสดแต่งงานกันในคืนนั้นเองพ่อเป็นคนตัวตั้งตัวตี และเป็นคู่ที่อยู่ดีๆก็ได้แต่งงานกันงงๆในค่ำคืนนั้นมาเที่ยวดีๆก็คุณได้แต่งงานเหรอทุกคนก็จัดเหมือนงานแต่งงานขำๆกันไปแต่เป็น
เขาก็คงงอะไรวะมาเที่ยว
after party ที่สนุกมากแล้วก็ทุกคนก็ happy นะครับ
อืมสนุกสนุกสนุกทุกคน happy ค่ะ โอ้ยเขาจัดดินเนอร์ให้เราน่ารักมากเลย ไหนโอ้ยลุงราม อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย นอนเลยนอนเลยเอานอน นอนนี่ไหมคืนนี้ นอนนี่ไหมคืนนี้
นอนไหม นอนนี่ไหมคืนนี้ไหม
นอนไหม
เอาไหม
โอ
ไหนนอนซบพ่อชิ
้
ซบพ่อได้ไหม
โอ้โห เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บครับไปต่อครับ คือสนใจดนตรีแหละดูออกไป อันนี้คืนสุดท้ายแล้วที่นี่ โรงแรมเขาน่ารักมากเลยเขาจัดเป็นดินเนอร์เป็นบุฟเฟ่ต์ ที่เรานะคะก่อนกลับ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้ ใจอยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที
ก็
เดี๋ยวต้องไปอีกแน่นอนแหละเนอะเราต้องหาเวลาไปเที่ยวทะเลอีก
ทริปหน้า คุยกันแล้วว่าอาจจะไปซิมิลันเพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆนะฮะฉะนั้นสำหรับใครที่คิดอยู่ว่าเราควรจะไปไหมอันตรายไหมปลอดภัยไหมแน่นอนเราไปทำมาให้ดูแล้วนะครับเราไปกันมาแล้ว
ซิมิลันค่ะ เรา survey ให้คุณแล้ว
แล้วก็ปลอดภัยจริงๆฉะนั้นไม่ใช่เพราะบอกว่าถ้าปลอดภัยคุณไม่ต้องระวังตัวไม่ใช่คุณก็ต้องระวังตัวอยู่ดี
อ่าฮะ
ระวังตัวใส่แมสทุกครั้งเวลาออกไปไหนนะฮะยกเว้นไปกินข้าวตอนกินก็ถอดแมสออกอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับคนที่เราไม่รู้จักครับคุณไปจากกลุ่มไหนก็
ใช่ อืม
stick อยู่กับกลุ่มนั้นไปเพราะว่าเราก็ถือว่าเรามั่นใจกับกลุ่มที่เราไปเนาะ
อืม ใช่
นะฮะก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ทะเลสวยมากฉะนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงใครที่อยากไปภูเก็ตตอนนี้รีบไปกันเลยนะจ๊ะ ก็ติดตามVogVlogด้วยใครชอบพวกเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ พ่อจะได้ มีหน้ามีตากับเขาบ้าง วอกพ่อคนไหนก็อยากได้คนเยอะๆมาช่วยพ่อหน่อย เอาสักครึ่งหนึ่งของบักโพก็ยังดี ใครชื่นชอบบักโพกดไลค์เราด้วยกันได้ บ๊ายบาย ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ